นอนสบายเลยนะ ตื่นได้แล้วลูก สายแล้ว ตื่นได้แล้วครับ สายแล้วลูก ไปข้างล่างกับแม่ปะ อืมไอหมา ไอหมาครับ ไปข้างล่างกับแม่ไปลูกไป พุงนี่มันป่องไปไหนเนี่ย นั่นดิ ไอหมาขยำพุงเลย ตื่นได้แล้วลูกไป แม่ไปทำงานข้างล่างแล้วปะ น่านอนนอนทั้งวันเลยเนาะ อากาศดีน่านอนแล้วลูก อืม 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 แล้วตัวนี้ ตัวนี้ ลูก ตื่นไปกินข้าวข้างล่างไปเร็ว มานวด หนวดอ้วน อ้วน อ้วน ลงไปกินข้าวข้างล่าง อะไรเนี่ย อ้วน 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 มานวด โอ้ย ไม่มีขยับ ไปกินข้าวข้างล่างไปลูกไป เร็ว ไปกินข้าวข้างล่างไป หิวไหม หิวไหมไอ้อ้วน หิวไหม ไปกินข้างล่าง นี่ด้วย กินข้างล่างไป